สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้
วันนี้
น้องจะมารีวิวสไลม์
สไลม์เหรอ นี่โอ้นี่สไลม์นะครับ สีอะไรครับเนี่ย
สีเหลือง
เอาวางใกล้ๆตรงนี้ลูกอ่ะโอเค มีสีอะไรอีก สีอะไรเนี่ย
สีเขียว
สีเขียว โอ้อันนั้นสีอะไรอะเลมอนเขียวอ่อนเหรอ
ใช่
อันนี้สีอะไรครับเนี่ย
เงินบลูเบอร์รี่
สีบลูเบอร์รี่ สีน้ำเงิน
นี่คือฉลาม
สไลม์มาอีก สไลม์ขวดจิ๋ว มีสไลม์จิ๋วด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
สไลม์จิ๋ว อันนี้ก็สไลม์จิ๋ว สีเหลืองนะครับ โอ
เออ้ สลามใหญ่
สไลม์ใหญ่ ใหญ่มากเลยเหรอ โอ้
1
1 2 3 4 5 6 7
2 3 4 5 7 8
8 มีทั้งหมด
8 อัน
8 ขวดนะคะ มันเล่นยังไงครับ เดี๋ยวเล่นให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
นี่ก็แค่นี้นะคะ
ก็แค่นี้นะครับ เปิดฝาให้เหรอ แล้วก็เอาออกมาเลยใช่ไหมเนี่ย ดุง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  อู้อู้สไลม์นี้กินไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ห้ามกิน
ถ้าซื้อมาให้เนเน่เนเน่จะกินไหมเนี่ย ถ้าซื้อมาให้เนเน่
อุ้ยไหนยกขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมาหน่อยมันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้เหรอ มันดึงดึงเหรอ โอ้โห ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ อ๋อ นี่เหรอ มันเป็นสไลม์มันก็ดึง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 นะครับ แต่ห้ามกินเด็ดขาดเลยนะน้องๆ เล่นได้ครับ มันก็จะแบบ มันก็จะเร็วๆหน่อย อุ้ย เอาสีอื่นออกมาหน่อย นี่สีแดงนะครับ สีคล้ายๆแตงโม ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พานาโด
มันคือมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าเนี่ย มันคือทอร์นาโดครับบนบอกคือทอร์นาโด ดึงดึงดึงเลยใช่ไหม
ใช่ มันดึงดึงก็เป็นพานาโดสิ
ดึงดึงดึง เอาสีฟ้าหน่อย สีฟ้าเปิดเลย นี่ก็สีฟ้านะครับ
พานาโดอันหนึ่ง
โอ้ เป็นทอร์นาโด ทอร์นาโดอีกอันหนึ่ง โอ้โห เอาสีเหลืองมาหน่อย สีเหลือง เอาเป็นแบบใสนะครับ เป็นแบบใส เดี๋ยวเราจะดูแบบขุ่นด้วย
พานาโด
โอ้ นี่เป็นสีเหลืองใสๆนะครับ เดี๋ยวป้าถ่ายใกล้ๆอันนี้คือสีฟ้านะครับ สีฟ้า ดึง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 สีฟ้า สีเหลือง ใสมาก นี่ก็เป็นสีแดง เอามือไปแปะ โอ้โห เป็นรูปมือเลยจริงๆด้วยคนเอาสีขุ่นๆให้เพื่อนๆดูหน่อย อันนี้นะครับ สีเหลืองๆขุ่น อ่ะ ลองสีขุ่นๆหน่อย เปิดให้เพื่อนดูหน่อย เฮ้ย มันออกมาแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ สีแบบ
บานาน่า
เข้มๆขุ่นๆ บานาน่าเลย สีเหลือง ก็เล่นได้ทั้งวันเลยใช่ไหมลูก
ใช่ เล่นตอนกลางคืน
โอ้
เล่นตอนเช้า
ดูนี่ครับเป็นแบบนึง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 เล่นตอนคือเล่นตอนเช้า เล่นทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ทำอะไรครับเนี่ย
จะทำเขาไว้ในตารางแต่มันไต่ไม่ได้ แต่ต้องเอาเพิ่มมันนี้ก่อนนะคะวันนี้น้องจะ จะทำอาหาร
ตารางอาหารแต่กินไม่ได้นะครับ ต้องย้ำอีกนะครับ ว่ากินไม่ได้ ทำเล่นได้นะครับโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย ตำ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 
แล้วก็ไปต้มต้มต้ม
ไปต้มต้มต้ม เสร็จยัง สุกหรือยัง
ยัง
ได้ยัง
ได้แล้ว
เราไม่เอาปลามาใส่สลามบ้างเหรอปลาต้มเหรอปลาข้างบนเหรอลูก
สลาม
ปลาต้มในสลามเหรอลูกเอ้ยขอดูหน่อยขอดูสลามต้มปลาหน่อย
สลาม กินสลามไปซะ
อย่าลืม
กดติดตามกด subscribe กดอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์
ให้สลามด้วยนะคะ
งา
ติ๊ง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  ขอบคุณครับยายวะดี ที่ซื้อสลามให้คนเยอะๆรักนะจุ๊บจุ๊บ
<laughs>